สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ฟังแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมที่ติดตามรับฟังกันทางสวทระยองด้วยนะคะ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ แล้วก็ทางหน้าเพจ Facebook ของ สวทระยองนะคะ และสำนักงานศาลปกครองระยองด้วย วันนี้ดิฉันเบิร์ดรสลินศิริลักษณ์ค่ะ
กับผมนายสมศักดิ์บุษบันพนักงานคดีปกครองชำนาญการนะครับ
ค่ะ วันนี้เรา สองคนนะคะ รับหน้าที่มาพูดถึงให้ข้อมูลความรู้นะแก่คุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมกันวันนี้เราในส่วนของคดีที่เกี่ยวกับสัญญาทางปกครองค่ะ ขออนุญาตเรียกคุณสมศักดิ์พี่เด่นนะคะ พี่เด่นคะวันนี้เราจะพูดถึงคดีทางปกครอง
ได้ครับ
สัญญาทางปกครองนี่เป็นเป็นเป็นประเภทหรือเป็นอะไรในในในส่วนของคดีปกครองคะอยากให้พี่เด่นอธิบายตรงนี้นิดนึง
คดีสัญญาทางปกครองเนี่ยเป็นเป็นประเภทหนึ่งของคดีปกครองตามมาตราเก้าตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ
ค่ะ
โดยหลักๆแล้ว เนื่องจาก หน่วยงานของรัฐนะครับมีหน้าที่สำคัญนะครับในการดำเนินการจัดทำบริการสาธารณะ เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน
ค่ะ
โดยส่วนรวมนะครับและเพื่อประโยชน์ ของสาธารณะดังกล่าวให้บรรลุผลนะครับรัฐจึงจำเป็นต้องมีเครื่องมือในการจัดทำบริการสาธารณะ
ค่ะ อืม
รัฐจึง รัฐจะมีอำนาจและมีสิทธิ์เหนือกว่าปัจเจกบุคคลนะครับดังนั้น
ค่ะ
การใช้อำนาจของรัฐจึงต้อง คำนึงถึงสิทธิและปัจเจกบุคคล ในการปฏิบัติหน้าที่และภาระของรัฐด้วยนะครับ
ค่ะ
โดยหลักๆแล้วสัญญาทางปกครองนะครับได้ให้นิยามไว้ตามความหมายของตามความหมายตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับโดยให้ความหมายว่าสัญญาทางปกครองคือให้หมายรวมถึงนะครับ
ค่ะ
สัญญาที่อย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครอง หรือบุคคลใดก็ตามที่กระทำการแทนรัฐ
อืม ค่ะ
โดยมีลักษณะเป็นสัญญาสัมปทานนะครับเป็นสัญ
สัญญาสัมปทาน
เป็นสัญญาสัมปทานสัญญาที่ให้จัดทำบริการสาธารณะนะครับหรือจัดให้มีสิ่งสาธารณูปโภคนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือแสวงหาผลประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ต่อมานะครับได้มีการเพิ่มเติมคำนิยามตามความหมายของสัญญาตามปกครอง จากพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดได้มีมติไว้นะครับ
ค่ะ
เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบสอง ว่าสัญญาใดจะเป็นสัญญาทางปกครองตามความหมายมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองได้นั้น ประการแรก คู่สัญญาอย่างน้อยต้องเป็นสัญญาต้องเป็นหน่วยงานทางปกครอง
ค่ะ
หรือ บุคคลที่ได้รับมอบ ให้ใช้อำนาจแทนรัฐนะครับสองสัญญานั้นต้องเป็นสัญญาเกี่ยวกับสี่สัญญาเมื่อกี้ที่บอกไปล่วงหน้านะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีกสองอย่างก็คือสัญญาที่
ค่ะ
หน่วยงานทางปกครองหรือบุคคลที่กระทำการแทนรัฐหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ให้เข้าร่วมดำเนินการหรือเข้าร่วมดำเนินการแทนหรือเข้าร่วมดำเนินการ บริการสาธารณะโดยตรงนะครับ
ค่ะ
หรือเป็นสัญญาที่กำหนดไว้ให้มีลักษณะพิเศษ เกี่ยวกับเอกสิทธิ์ของรัฐนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อให้การดำเนินกิจการเกี่ยวกับบริการสาธารณะให้บรรลุผลนะครับ นะครับต่อมาเราจะพูดถึงอุทาหรณ์เกี่ยวกับคดีปกครองนะครับ
ค่ะนิดนึงค่ะก็สรุปสั้นๆให้ให้คุณผู้ฟังหรือคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่อาจจะเข้าใจง่ายๆก็คือว่าจริงๆสัญญาทางปกครองก็คือเครื่องมือเครื่องมือที่จะช่วยนะคะให้การทำงานของหน่วยงานภาครัฐเป็นไปตามระเบียบนะคะแล้วก็เป็นไปเพื่อผลประโยชน์ระหว่างหน่วยงานกับเอกชนใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็เป็นสัญญาที่ที่ถือว่า ในกรณีที่มีการบริการสาธารณะหรือการบริการต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะกับหน่วยงานทางปกครองหรือว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีสัญญาตัวเนี้ยเพื่อให้การดำเนินงานนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ
ครับ
ค่ะทีนี้ในกรณีวันนี้ค่ะพี่เด่นเราจะพูดถึงสัญญา
ครับ
ประเภทไหนยังไงค่ะที่เป็นจะยกเราจะยกเคสตัวอย่างให้กับคุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมจะได้รับทราบกันว่าเอ๊ะอ๋อในกรณีที่มันเป็นเรื่องราวแบบนี้นะคะมันอาจจะเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวนะคะว่า กรณีแบบนี้มันเป็นสัญญาทางปกครองด้วยแล้วก็มันเป็นคดีที่อยู่เกี่ยวข้องกับของคดีปกครองด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้เราจะพูดกันเรื่องสัญญา เกี่ยวกับคดีสัญญาทางปกครองเกี่ยวกับสัญญาทุนนะครับ
อืมสัญญาทุน
ซึ่งเป็นซึ่งเป็นสัญญา
ค่ะ
ที่ให้บุคคลหรือบุคหรือให้บุคคล กระทำการแทนรัฐนะครับโดยให้เข้าร่วมจัดทำบริการสาธารณะโดยตรงนะครับ
ยังไงคะพี่เด่นอธิบายตรงนี้นิดนึงก็คือ
การที่จะให้การที่บุคคลที่จะเข้าไปรับราชการนะครับแล้วก็
อ๋อ
ให้มาปฏิบัติหน้าที่ให้สัญญาให้ไปทำการศึกษาแล้วก็ให้มาปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานทางปกครองนะครับ
ค่ะ
กรณีดังกล่าวถือว่าเป็นการจัดให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งเข้าร่วมบริการสาธารณะโดยตรงซึ่งเป็นสัญญาทางปกครองประเภทหนึ่งตาม
อืม
ที่ประชุมใหญ่ของ มติที่ประชุมใหญ่ของตุลาการในศาลปกครองสูงสุดนะครับ
ค่ะสรุปก็คือว่าเป็นสัญญาที่ให้บุคคลบุคคลหนึ่งนะคะเพื่อไปศึกษาเรียนต่อให้จบแล้วกลับมารับราชการเพื่อปฏิบัติหน้าที่ให้กับพี่น้องประชาชนก็คือให้บริการพี่น้องประชาชนถูกต้องไหมคะค่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้มันเกิดมันเกิดเป็นประเด็นปัญหาขึ้นได้ยังไงอะคะพี่เด่น
ประเด็นตามปัญหานี้นะครับผมต้องเริ่มต้นก่อนเหตุพิพาทของคดีนี้เกิดจาก
ค่ะ
นางขมิ้นนะครับอันนี้เป็น
นางขมิ้นคือนางสมมุตินางสมมุติ
เอ่อเป็นนามสมมุตินะครับ
ค่ะค่ะ
คือนางขมิ้นได้รับทุนการศึกษาจากกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ
ในหลักสูตรปริญญาวิศวกรรมศาสตร์นะครับ
ค่ะ
เป็นระยะเวลาสี่ปีนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
สี่สิบ
นะครับ
ค่ะสี่ปี
โดยมีข้อกำหนดในสัญญานะครับว่าเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วนะครับทางนางขมิ้นจะเข้ารับราชการที่กรุงเทพมหานครซึ่งเป็นหน่วยงานเจ้าของทุนนะครับ
อื ม ค่ะ
ตามกำหนดทันที และจะเข้ารับราชการติดต่อกันเป็นเวลาไม่น้อยกว่าสองเท่าของระยะเวลาของระยะเวลาที่ได้รับทุนระยะเวลาที่ได้รับทุนตามคดีนี้ก็
สี่ปีสี่ปีสองเท่าก็แปดปีอ๋อค่ะ
สี่ปีก็ สองเท่าก็แปดปีครับ หากไม่รับหากไม่เข้ารับราชการก็จะต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายนะครับ
ค่ะ
ตามทุนที่ที่ได้รับพร้อมเบี้ยปรับอีกสองเท่านะครับ
อ
โดยคืดีนี้นะครับโดยสัญญาเนี้ยสัญญาให้ทุนของทางกรุงเทพมหานครกับ
ม ค่ะ
นางขมิ้นเนี่ยนะครับมีนางปูนเป็นผู้ค้ำประกัน
ค่ะ
การปฏิบัติตามสัญญานะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นหลังจาก
พี่ขมิ้นเรียนจบ
หลังจากที่ขมิ้น ได้เรียนจบสำเร็จการศึกษาแล้วนะครับต่อมา
ค่ะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับกรุงเทพมหานครก็ได้เรียกนางขมิ้นเข้าไปรายงานตัวนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ปรากฏว่านางขมิ้นอ้างว่าอยู่ต่างประเทศดูงานอยู่ต่างประเทศจึงไม่ได้มานะครับ
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นกรุงเทพมหานครก็ ผัดเวลาไปหลายปีนะครับปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
อ๋อจนถึงปีห้าหนึ่งโอ้หลายปีนะคะตั้ง
ครับหลายปีครับ
จบจบปีสี่สี่
ครับ
ปีสี่ห้าทางกทมเรียกรายงานตัวเข้ารับราชการเพื่อให้เป็นไปตามสัญญาใช้ทุนใช่ไหมคะจนมาถึงปีห้าหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
โดยอ้าง อ้างว่าครั้งแรกเธออ้างว่าเธอไปศึกษาดูงานต่างประเทศจึงจึงไม่ได้ไปรายงานตัวนะครับ
ตอนที่จบมาใหม่ๆ อ๋อค่ะ
ต่อมาปีห้าหนึ่งก็ได้เข้าไปรายงานตัวอีกครั้งหนึ่ง นะครับแต่ปรากฏว่า ในวันทำบันทึกนะครับปีห้าหนึ่ง
ค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าไม่ประสงค์ที่จะเข้ารับทุนในตำแหน่งตามที่กำหนด เนื่องจากไม่ใช่ตำแหน่งที่ตนต้องการนะครับจริงๆแล้วคดีในในข้อเท็จจริงนะครับ
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าทางกรุงเทพมหานครนะกำหนดตำแหน่งไว้ให้ สองสาม ตำแหน่งนะครับแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่ตำแหน่งที่เป็นวิศวกรรมศาสตร์ที่เธอจบการศึกษามา
ค่ะ อ๋อไม่ตรงสายเธอก็เลยไม่เลือก
ครับ เธอก็เลยไม่เลือก
อ่า
ส่วนตำแหน่งวิศวกรรมศาสตร์ตอนนั้นก็มีอยู่ตำแหน่งหนึ่งนะครับแต่ว่าปรากฏว่า
ค่ะ
เธอยังไม่ได้ใบประกอบวิชาชีพจาก
อืมกมว
จากจาก ใช่ครับจากจากหน่วยงานเฉพาะของเขาอะนะครับ
อ่า ค่ะ
ก็เลยไม่สามารถรับราชการในตำแหน่งนั้นได้นะครับ
ค่ะ
ต่อมาเมื่อนางขมิ้นนะครับไม่ไม่ได้เข้ารับราชการ ตามที่กรุงเทพมหานครเรียกนะครับต่อมากรุงเทพมหานครจึงมีหนังสือเห็นว่านางขมิ้นผิดนัด
ค่ะ
ผิดสัญญาแล้วแหละ
อืม
กรุงเทพมหานครจึงมีหนังสือเรียกให้นางขมิ้นและนางปูนนะครับผู้ค้ำประกัน ให้เข้าไป ใช้เบี้ยปรับ
ค่ะ
จำนวนสองเท่านะครับ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าหนังสือที่ทางกรุงเทพมหานคร เรียกให้นางขมิ้นและนางปูนนะครับ
ค่ะ
ใช้เบี้ยปรับถูกตีคืนโดยไปรษณีย์แล้วก็บันทึกว่านำจ่ายผู้รับไม่ได้เนื่องจากไม่สามารถ เนื่องจากไม่มารับภายในกำหนดเวลานะครับ
หมายถึงว่าทั้งสองฉบับนางนางขมิ้นกับนางปูนี่อยู่ด้วยกันไหมคะ
ใช่ครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นเครือญาติกันนะครับก็เลยน่าจะที่อยู่น่าจะเดียวกัน
อ๋อ อ๋อ
พอที่อยู่เดียวกันก็น่าจะไม่ได้รับทั้งคู่นะครับ
ค่ะ
ต่อมากรุงเทพมหานครจึงเห็นว่า ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับต่อมาก็มาฟ้องต่อศาลปกครองนะครับ
ค่ะ
ในเป็นคดีนี้นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ค่ะ
เพื่อให้ศาลมีคำพิพากษาให้นางขมิ้น และนางปูนเนี่ยร่วมกันชดใช้ ทุนการศึกษาที่ได้จ่ายที่ได้จ่ายไปนะครับพร้อมกับเบี้ยปรับ
ค่ะ
แล้วก็ดอกเบี้ยด้วยตามกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าคดีนี้นะครับขึ้นมาสู่ศาลปกครองสูงสุดโดยศาลปกครองสูงสุดตัดสินว่าการที่ผู้รับทุนไปรายงานตัวและทำบันทึกการปฏิเสธ การชดใช้ทุนตามสัญญานะครับถือว่าเป็นการผิดสัญญาที่ต้องชดใช้ดอก ต้องชดใช้เบี้ยปรับสองเท่านะครับ
ค่ะ
ในการทำสัญญาทุนนะครับเนื่องจากวัตถุประสงค์ของกรุงเทพมหานครหรือหน่วยงานของรัฐนะครับ
ค่ะ
ให้ ทุนการศึกษาเป็นการสนับสนุน การ ให้ทำการศึกษาและนำกลับมาปฏิบัติหน้าที่ตามที่กรุงเทพมหานครเห็นสมควร แต่การที่ผู้รับทุนเนี่ยนะครับ
อืม
ผิดสัญญา นั้นจะทำให้กรุงเทพมหานครเนี่ย เสียหายทำให้กรุงเทพมหานครขาดบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ตามแผนงานที่ทางหน่วยงานได้วางเป้าหมายไว้นะครับอีกทั้ง
อืม อืม
เมื่อตัวเองได้รับทุนแล้วแล้วก็ไม่มาชดใช้ทุนเนี่ยเป็นการตัดโอกาสบุคคลอื่นๆที่จะได้รับการสนับสนุนทุนการศึกษาและพร้อมที่จะมาปฏิบัติหน้าที่ตามสัญญานะครับดังนั้นทาง
ค่ะ
ศาลปกครองสูงสุดจึงเห็นว่าเบี้ยปรับจำนวนสองเท่าเนี่ยเป็นการสมเหตุสมผลและเป็นไปตามเจตนารมณ์ ตรงกับสัญญาทุกประการแล้วนะครับ
ค่ะ
ส่วนดอกเบี้ย ที่บอกเมื่อตะกี้นะครับดอกเบี้ย ของผู้รับทุนและของผู้ค้ำประกัน ศาลเห็นว่าเมื่อมีหนังสือเมื่อทางหน่วยงานทางปกครองหมายถึงกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ
ได้มีหนังสือเรียกให้ทางผู้รับทุนนางขมิ้นเนี่ยนะครับและนางปูนผู้ค้ำประกันให้ชดใช้ดอกเบี้ย เมื่อ หนังสือดังกล่าวถูกตีกลับนะครับ ย่อมถือว่ากรุงเทพมหานครหมายถึงหน่วยงานทางปกครองที่ให้ทุนนะครับ ยังไม่ได้มีคำเตือนให้ผู้รับทุน ชำระหนี้ตามสัญญา นะครับกรุงเทพมหานครจึง เรียกให้ผู้รับทุนชำระดอกเบี้ยได้นับตั้งแต่ วันฟ้องเป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ
ส่วนทางผู้ค้ำประกันนะครับ ผู้ค้ำประกันเมื่อเมื่อกี้ที่บอกว่าเมื่อกรุงเทพมหานคร เมื่อถือว่ากรุงเทพมหานครไม่ได้มีหนังสือบอกกล่าวการผิดนัดชำระหนี้ไปยัง
นางปูน
นางปูนและนางขมิ้น
ค่ะ
ปรากฏดังนั้นทางกรุงเทพมหานครจึงไม่มีสิทธิ์ฟ้องผู้ค้ำประกันให้ร่วมรับผิด ผู้รับทุนการศึกษาในครั้งนี้นะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หกร้อยแปดสิบหก วรรคหนึ่งซึ่งได้บัญญัติไว้ว่าเมื่อลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้เจ้าหนี้มีหนังสือบอกกล่าวไปยังผู้ค้ำประกันภายในหกสิบวันนับแต่วันที่ลูกหนี้ผิดนัดไม่ว่ากรณีใดจะเรียกให้ผู้ค้ำประกันชำระหนี้ ก่อนที่จะมีหนังสือบอกกล่าวจะไปถึงผู้ค้ำประกันไม่ได้นะครับปรากฏว่ากรณีนี้ เมื่อทางกรุงเทพมหานครได้ส่งหนังสือไป ตั้งแต่ต้องได้ส่งหนังสือเตือนไปยัง นางขมิ้นและนางปูนนะครับแต่ปรากฏว่าหนังสือที่ส่งไปนะครับนางขมิ้นและนางปูนยังไม่ได้รับเนื่องจาก เนื่องจากไม่ไม่ปรากฏที่อยู่นะครับตามตามกฎหมายนะครับกรณีนี้จึงถือได้ว่า
ค่ะ
นางปูนผู้ค้ำประกันยังไม่ได้รับหนังสือบอกกล่าวจาก
กทม
กรุงเทพมหานคร
อ่าฮะ
จึง
ค่ะ
กทมก็เลย ไม่มีสิทธิ์ที่จะฟ้องผู้ค้ำประกันให้รับผิดร่วมกับนางขมิ้นได้ส่วนนางขมิ้น ที่ทางกรุงเทพมหานครมีสิทธิ์ที่จะฟ้องคดีนี้ก็เนื่องจากว่า กรณีนี้ตามหลักวิชาการตามหลักกฎหมายเขาจะถือว่า คำฟ้องนะครับให้ถือว่าเป็นหนังสือบอกกล่าวทางลูกหนี้ชั้นต้นด้วยดังนั้นเมื่อทางหน่วยงานฟ้องคดีก็ถือว่าวันฟ้องคดีเป็นวันที่บอกกล่าวให้ลูกหนี้ชำระหนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะ อื ม อื ม ค่ะสรุปก็คืออาจจะมองอย่างนี้ค่ะพี่เด่นอย่างนี้ได้ไหมคะว่าในกรณีที่จะฟังมาตั้งแต่ต้นเนี่ย ทางกทมเองเขาก็มีการกำหนดไว้แล้วแหละว่า
ครับ
ถ้าจะให้ทุนเนี้ยนะคะจะให้ในใน นางขมิ้นเนี่ยนะคะที่จะเรียนทางด้านสาขาเนี้ยเพื่อที่จะให้กลับมารับราชการของกทมนะคะอาจจะมีตำแหน่งงานไว้ให้แล้ว
ครับ ครับ
แต่ทีเนี้ยนางขมิ้นเองก็อาจจะมีมุมมองว่ามันไม่ตรงกับสายที่เขาเรียนมา
ครับ
ค่ะ
มี
ถ้า
มีตำแหน่งขอเสริมตรงนี้นิดนึงมีตำแหน่งสองสามตำแหน่งที่ว่า
อ๋อค่ะ ค่ะ
จะให้นางขมิ้น
สามารถไปทำได้
สามารถไปทำได้แต่ว่าปรากฏว่านางขมิ้นบอกว่า
ค่ะ อ้างว่า
ไม่ตรงกับสาขาที่เขาเรียนืมารู้
อ มก็เลย
รู้สึกว่าตามตามข้อเท็จจริงจริงๆในในคดี
ค่ะ
อาจจะเป็นตำแหน่งนักวิชาการ
อ๋อ
สิ่งแวดล้อมอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ธรรมดาซึ่งนางขมิ้นเขาเขาเขาปฏิเสธที่จะ
ปฏิเสธที่จะรับ อืมค่ะ
ที่จะรับราชการในตำแหน่งนั้นนะครับ
นั้น ก็เลยก็เลยไม่ ไม่รับแล้วก็ให้เหตุผลที่จะไม่ชดใช้ด้วยเนื่องจากว่าตำแหน่งที่ทางกทมให้เธอเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ไม่ตรง
ครับ ครับ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างเงี้ยฉันก็ไม่ต้องชดใช้ก็ได้ไหมใช่ไหมคะก็เลยจริงๆแล้วมันไม่ได้ใช่ไหมคะพี่เด่นเพราะว่าทางทางหน่วยงานทางปกครองเองเขาก็มีการกำหนดไว้แล้ว
ครับ ครับครับ ครับ
นะคะถ้าอย่างนี้ก็ต้องก็ต้องยอมรับสภาพที่จะต้องชดใช้ในข้อสัญญาตรงนี้ใช่ไหมคะพร้อมกับดอกเบี้ยด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับพร้อมกับดอกเบี้ยด้วยนะครับ
ค่ะ
คดีนี้อีกนิดนึงนะครับคดีนี้มีข้อสังเกตอีกนิดนึงเนื่องจากคดีนี้
ค่ะ
ทางนางขมิ้นกับนางปูนนะครับ
ค่ะ
ได้มีประเด็นแล้วก็ยื่นคำให้การ ตัดฟ้องมานะครับว่าคดีนี้ทางกรุงเทพมหานครได้ฟ้องเขาอะภายในกำหนดระยะเวลาหรือไม่นะครับ
อ๋อค่ะมีเรื่องเวลาเข้ามาเกี่ยวด้วยค่ะ
ใช่เพราะว่าทางกรุงเทพมหานครได้เรียกเขา เข้ามารับราชการสองครั้งนะครับเมื่อกี้ตามที่บอกไปก็คือเมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
โดยทาง นางขมิ้นบอกว่าเขาศึกษาดูงานอยู่ต่างประเทศจึงไม่ได้
ประเทศก็คือปีสี่ห้าใช่ไหมคะที่ครั้งแรกที่กทมเรียก
ใช่ครับ ใช่ครับ
และครั้งที่สองอีก
ครั้งแรกปีสี่ห้าแล้วก็ครั้งที่สองปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ
ค่ะ อืม
ทางนางขมิ้นก็เลยเห็นว่าคดีนี้นะครับทางกรุงเทพมหานครนะครับได้มีหนังสือแจ้งให้เขามารายงานตัว ตั้งแต่ปี สองพัน พันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าตัวเองอ้างความจำเป็นบอกว่าอยู่ต่างประเทศนะ
อ่า ค่ะ
กรณีนี้ก็เลยเห็นว่าทางกรุงเทพมหานครน่ะ ควรจะได้รู้หรือควรรู้เหตุแห่งการโต้แย้งสิทธิ์เกี่ยวกับสัญญานี้แล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับแต่ว่ากรุงเทพมหานครได้มาฟ้องปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ค่ะ
โดยคดีตามสัญญาทางปกครองของ ศาลปกครองเนี่ยนะครับมีระยะเวลา
ค่ะ
มีระยะเวลาตามอายุความก็คือห้าปีนับตั้งแต่วันที่เกิดการโต้แย้งสิทธิ์รู้หรือควรรู้เหตุแห่งการโต้แย้งสิทธิ์นะครับตามสัญญานะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าคดีนี้ศาลปกครองสูงสุดได้พิจารณาแล้วว่า กรุงเทพมหาเมื่อกรุงเทพมหานครได้มีหนังสือได้รับทุนการศึกษา ครั้งแรกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้เรียกนางขมิ้นมาได้เรียกนางปูนนะครับมารายงานตัวครั้งแรกภายในกำหนด โดยนางปูนอ้างว่าได้ไปศึกษา
นางขมิ้นค่ะนางขมิ้น <laughs> นางขมิ้นอ่า
เออนะครับขอโทษครับคือ นางขมิ้นได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศและกำลังดูงานอยู่นะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นคู่สัญญาก็ติดต่อเรื่องปฏิบัติตามสัญญากันเรื่อยมาโดยไม่มีเหตุที่แสดงให้เห็นว่าผู้รับทุนจะไม่ยินยอมปฏิบัติตามสัญญาคือหลังจากปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้วนะครับ
ค่ะ
ทั้งคู่ก็ได้ติดต่อสอบถามกันมาเรื่อยมาอาจจะสอบถามเรื่อง เรื่องตำแหน่งเรื่อง
เลี่ยงเลี่ยงมาตลอด
ครับ
คือไม่ได้ปฏิเสธโดยตรง
ใช่จน
ทางกทมก็เลยคิดว่านางขมิ้นก็ยัง
ใช่ครับ
ยัง ยังไงก็ต้องกลับมา
ใช่ครับจนกระทั่งกทม
ค่ะ
ได้แจ้ง
ค่ะ
ให้ทางนางขมิ้นมารายงานตัวอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ
ค่ะ
ซึ่งทางผู้รับทุนก็มารายงานตัวนะครับแล้วก็จะก็ได้และได้ปฏิเสธการทำบันทึก
ค่ะ
ในการที่จะบรรจุตำแหน่งตามที่กรุงเทพมหานครกำหนดนะครับ
อืม ค่ะ
จริงๆแล้วตำแหน่งที่เขาจะให้รับก็คือตำแหน่งนักวิชาการสิ่งแวดล้อมนะครับเมื่อกี้ตามข้อเท็จจริงที่บอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยบอกว่าจะขอบรรจุนะครับในตำแหน่ง
ค่ะ
วิศวกรรมเครื่องกลอย่างเดียวนะครับ
อืม อืม
แต่ปรากฏว่าตัวเองนะครับ ผู้รับทุนเนี่ยยังไม่ได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม
ค่ะ
ประกอบกับในสัญญาทุนก็ไม่ได้บังคับว่าต้องบรรจุในตำแหน่งดังกล่าวนะครับ
อ๋อ
นาง ขมิ้นก็เลย ไม่ได้รับราชการนะครับปรากฏว่าศาลจึงมองเห็นว่าข้อเท็จจริงจริงๆแล้วเมื่อได้มีการติดต่อกันเรื่อยมาแล้วก็มีการเรียกให้รับราชการอีกครั้งหนึ่งในวันที่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ
ค่ะ
กรณีดังกล่าวจึงศาลจึงเห็นว่าเกิดข้อโต้แย้งในการปฏิบัติหน้าที่จริงๆตามสัญญาตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับเมื่อคดีนี้ทางกรุงเทพมหานครนำคดีมาฟ้องเมื่อปี
อืม
สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบหก นะครับจึงอยู่ ในระยะเวลาการฟ้องคดีนับตั้งแต่วันรู้เหตุนะครับตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด ของพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองนะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับ
ก็ประเด็นมันก็ไม่ไม่ไม่เป็นไปตามที่นางขมิ้นคาดไว้ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในระยะเวลาฟ้องไหมนะคะเพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้ปฏิเสธกับกทมให้ชัดเจนเพียงแต่
ครับ ใช่ครับ
เลี่ยงหรือบ่ายเบี่ยงมาประเด็นที่สำคัญก็คือว่าในคดีนี้เราจะเห็นว่าศาลเองท่านพิจารณาเรื่องของระยะเวลาที่ที่นับตั้งแต่รู้หรือควรรู้
ใช่ครับ
นะคะไม่ไม่ไม่ได้นับจากที่นางขมิ้นคิดนะคะคิดว่าคิดว่าเอ๊ะตัวเองก็ปฏิเสธมาตั้งแต่ปีแรกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คาดว่ากทมน่าจะรู้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นเหตุให้ต้องต้องเกิดการฟ้อง
ครับ
คดีกันขึ้นซึ่งสรุปสุดท้ายเองนางขมิ้นก็ต้องทำการชำระ
ต้องชำระหนี้นะครับต้องชำระหนี้พร้อมกับดอกเบี้ย
นะคะ พร้อมกับ ดอกเบี้ยมีค่าปรับด้วยไหมคะ
ต้องกับเบี้ยปรับเบี้ยปรับ
อ๋อค่ะ
เบี้ยปรับจำนวนสองเท่า นะครับ
ของของเงินทุน
ของเงินทุนแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ค่าดอกเบี้ยด้วยนะครับเป็นจำนวน
โอ้
พอสมควรอยู่นะครับ
พอสมควร ซึ่งงานนี้นางปูนเองก็ศาลยกฟ้องใช่ไหมคะ
ศาลยกฟ้องกับในในประเด็นของนางปูนเรื่องค้ำประกันนี่ผมมีข้อสังเกตนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามสังเกตของผู้ค้ำประกันนะตามตามคดีนี้ศาลบอกว่า ศาลบอกว่าตามที่ไปรษณีย์บันทึกนำจ่ายว่าผู้นำจ่ายไม่ได้ ไม่ได้มารับเนื่องจากไม่มารับภายในกำหนด ศาลจึงก็เลย ถือว่าทางผู้ค้ำประกันยังไม่ได้รับชำระหนี้นะครับ
ยังไม่ได้รับ
ใน ยังไม่ได้รับไอ้หมายยังไม่ได้รับหนังสือแจ้งนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ากรณีดังกล่าว ตามกฎหมายตามศาล ศาลยุติธรรมได้ตีความไว้ไม่เหมือนกันกับในคดีนี้นะครับก็ตามศาลยุติธรรม การที่ทางหน่วยงานทางปกครองส่งหรือว่าหน่วยงานนะครับส่งหนังสือไปแล้วก็ทางไปรษณีย์ได้บันทึกไว้ว่านำจ่ายผู้รับโดยไม่ทราบ โดยไม่มารับภายในกำหนดเนี่ย ทางศาลยุติธรรมจะตีความว่ากรณีดังกล่าวอ่ะ ทางหนังสือหรือจดหมายที่แจ้งไปได้ถึงได้ถึงทาง ผู้ค้ำประกันเรียบร้อยแล้วนะครับกรณีนี้ได้ตีความไม่เหมือนกันนะครับ
ไม่เหมือนกับทางศาลปกครองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เมื่อเมื่อตีความไม่เหมือนกันผลทางคดีก็จะแตกต่างกันนะครับ
แต่เนื่องด้วยว่าคดีนี้เป็นสัญญาทางปกครอง
เป็นสัญญาทางปกครองครับ
ก็เลยต้องต้องถือตามคดีทางปกครองนะคะ
ครับ สัญญาหลักนะครับเป็นสัญญาทางปกครองส่วนสัญญาค้ำประกันเขาเรียกว่าสัญญาอุปกรณ์นะครับ เมื่อสัญญาหลัก
อ๋อ
ก็คือสัญญาทุนการศึกษา
ค่ะ
เป็นสัญญาทางปกครอง
ค่ะ
สัญญาอุปกรณ์ที่เป็นสัญญาพ่วงที่เป็นสัญญาค้ำของสัญญาทางปกครอง
อื
ก็ถือว่าเป็นสัญญาทางปกครองด้วย
ม อันนี้เป็นศัพท์เฉพาะหรือเปล่าคะที่เรียกว่าสัญญาอุปกรณ์
ตามความหมาย ใช่ครับเป็นศัพท์เฉพาะ
อ๋อ <laughs> คุณผู้ฟังอาจจะงงว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงนะก็คือว่านอกเหนือจากสัญญาที่เป็นสัญญาหลักแล้วนะคะถ้ามันมีกรณีที่สัญญาอื่นๆนอกเหนือจากสัญญาหลักนะคะในทางคดีปกครองเขาก็จะเรียกว่าสัญญาอุปกรณ์นะคะที่ที่อาจจะพ่วงกันมากับสัญญาหลักนั่นเอง
ครับ
ค่ะ
ถ้ามีเวลาเหลือผมจะ อธิบายเรื่องสัญญาทางปกครองแต่ละกรณีนะครับว่าว่ามีกรณีไหนบ้างนะครับ
อ๋อ ค่ะก็น่าจะต้องเป็นสัปดาห์หน้าแล้วล่ะค่ะคุณผู้ฟังคะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคสอุทาหรณ์คดีตัวอย่างคุณสมศักดิ์เองก็ใช้หนี้ทุนหมดแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
<laughs> นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกรณีที่หลายท่านอาจจะมีข้อสงสัยแล้วเราเองก็มักจะเจอในในสื่อต่างๆด้วยยุคปัจจุบันแล้วด้วยนะท่านที่ได้รับทุนการศึกษาไม่ว่าจะเป็นของหน่วยงานองค์กรไหนก็ตามนะคะสิ่งที่ดีที่สุดคือกลับไปใช้ทุนนะคะ
กยศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> กยศด้วยใช่ไหมแต่ที่แน่ๆล่าสุดกยศมีการปรับลดโครงสร้างหนี้คุณผู้ฟังค่ะถ้าใครเป็น
ครับ
ลูกค้าของกยศนะที่ที่ใช้ทุนการศึกษาอยู่ก็ลองกลับไปเช็คดูกยศมีการปรับลด ค่า จ่ายค่าใช้จ่ายนะคะของของผู้ที่อาจจะมีการจ่ายมาแล้วปรับลดให้ลองไปเช็คดูว่าเราได้ส่วนลดไหมนะคะอันนี้ก็เป็นในส่วนของกยศด้วยเอาละค่ะคุณผู้ฟังคะก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้ว หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่า อุทาหรณ์คดีปกครองนะจะเป็นส่วนหนึ่งให้กับคุณผู้ฟังได้ในการที่จะใช้ชีวิตอย่างไรนะคะแล้วก็อาจจะเป็นองค์ความรู้เป็นข้อมูลนะคะให้กับพี่น้องประชาชนได้วันนี้คุณผู้ฟังฟังแล้วอยากจะสืบค้นแนวคำวินิจฉัยคดีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคดีปกครองนะคะวันนี้เรามีระบบอข่าวที่เป็นในส่วนของศาลปกครองเองนะคะพิมพ์ Google ได้เลยนะคะ search ไปที่ศาลปกครองเรามีแหล่งรวบรวมองค์ความรู้ต่างๆนะคะวันนี้หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน Admin Court ก็ได้สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ Android แล้วก็ iOS นะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่เด่นนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรับฟังได้สิ่งสำคัญวันนี้ก็คือใครที่พลาดอาจจะฟังช่วงท้ายๆแล้วมีความสนใจอยากฟังต่อหรือฟังตั้งแต่ต้นสามารถรับชมย้อนหลังได้นะคะทาง YouTube นะคะศาลปกครองระยองนะสามารถที่จะเข้าไปติดตามชมรับฟังย้อนหลังหรือทางหน้าเพจของสวทระยองหรือว่าเพจของสำนักงานศาลปกครองระยองได้เช่นกันวันนี้เราสองคนคงต้องลาคุณผู้ฟังกันไปก่อนแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะกับเรื่องราวที่เป็นอุทาหรณ์คดีปกครองได้อีกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ